สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลุ่มของพวกเราก็จะมาสัมภาษณ์ในหัวข้อครูดีในดวงใจนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วไปชมกันเลย
All right, now here we go. A one, a two, a one, two, three, four.
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ครูมีเจตคติต่อวิชาชีพครูอย่างไรบ้างคะ
ครับ เจตคติต่อวิชาชีพครูนะครับ วิชาชีพครูเป็นวิชาชีพที่ เป็นวิชาชีพชั้นสูงนะครับซึ่ง ทุกคนนะครับอยากมาเป็นครูนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคนที่จะมาเป็นครูได้แล้วก็เป็นครูที่ดีได้เนี่ย เริ่มต้นก็คือในเรื่องของ ความรักในวิชาชีพก่อนนะครับ นะแล้วก็พอมีความรักแล้วเราก็ต้องมีในเรื่องของความรู้ ที่จะถ่ายทอดให้กับเด็กนักเรียนนะครับ ซึ่งมันจะหลอมรวมเป็นสิ่งที่เราจะถ่ายทอดให้กับเด็กนะครับ เจตคติเนี่ยมันเป็น ส่วนลึกนะครับที่อยู่ในจิตใจของแต่ละคนนะครับถ้าเรามีเจตคติที่ดีต่อวิชาชีพนั้นๆแล้วก็ เราก็จะทำงานที่เรารัก นะแล้วก็ทำงานแบบ มีประสิทธิภาพแล้วก็ เป็นผลดีครับ ครับ
ค่ะ ลักษณะของครูพละที่ดีนี่ควรเป็นอย่างไรบ้างคะ
ลักษณะที่ดีครูพละนะครับ ครูพละศึกษาเนี่ย บุคลิกภาพมาเป็นที่หนึ่ง บุคลิกภาพก็คือการ คนอื่นมองเราเนี่ยนะครับบุคลิกภาพต้องดีนะครับ นะดีแล้วก็ smart สง่า นะครับ แล้วก็ในเรื่องของการ พูดจานะครับจะต้องเดี๋ยวนี้มัน นะครับมันต้องดีนะต้องดีพูดดีการสื่อสารอะไรต่างๆจะต้องให้เด็กให้คนที่เราสื่อสารด้วยเข้าใจนะครับ แต่สิ่งสำคัญอีกอย่างที่อยากจะ บอกในเรื่องของบุคลิกภาพที่ดีและครูพละศึกษาที่ดีก็คือในเรื่องของความรู้ นะครับเป็นสิ่งที่จำเป็นมาก เพราะการถ่ายทอดความรู้เราต้องรู้ก่อน นะรู้แล้วก็เราถึงจะมีความมั่นใจในการถ่ายทอดให้กับผู้เรียนเราครับ
ค่ะ ต่อมานะคะ ครูมีความศรัทธาในวิชาชีพครูมากน้อยเพียงใด
ศรัทธานะครับความศรัทธามันก็ต้องเริ่มจากความรักก่อนนะครับ ครูมีความรักในวิชาชีพ ครูแล้วก็โดยเฉพาะ พละศึกษานะครับอย่างเต็มเปี่ยมนะครับ เมื่อเรามีความรักแล้วความศรัทธา ก็จะเกิดตามมานะครับ ศรัทธา ถึงขนาดที่ว่านะครับเราต้อง ในเรื่องของการเป็นครูพละศึกษาเนี่ย มันเป็นตลอด24ชั่วโมง นะครับไม่ว่าจะ อยู่ไหนทำอะไรอยู่นะครับ นะเราต้อง พอมีศรัทธาปุ๊บเนี่ยจิตสำนึกของเราก็จะคำนึงถึงตลอดเวลาว่าเราเป็นครูนะเราเป็นครูพละศึกษานะ เราต้องเป็นแบบอย่างนะครับไม่ว่าจะทั้งในโรงเรียนนอกโรงเรียนนะครับ ถ้ามีความศรัทธาแล้วการปฏิบัติตนต่างๆมันก็จะเป็นโดยอัตโนมัตินะครับ ผู้คนหรือใครเห็นก็ จะรู้ว่าบุคลิกภาพหรือ ครูพละจะเป็นบุคลิกภาพที่สง่างามนะครับถ้าเรามีความศรัทธาแล้วนะครับ
และในคำถามถัดไปนะคะ ครูมีแนวปฏิบัติตนอย่างไรคะในการเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ลูกศิษย์
การปฏิบัติตนที่ดีนะครับสิ่งแรกก็คือในเรื่องของความรักนี่แหละความรัก ในการที่เรามาสู่วิชาชีพครูนะครับ อันที่สองก็คือในเรื่องของความรู้ นะความรู้เราต้องรู้ในเรื่องอะไรบ้าง อันดับแรกก็คือรู้ในวิชาชีพตัวเองวิชาที่เราสอน นะครับแล้วก็วิชาอื่นๆประกอบด้วยนะครับแต่วิชาหลักของเราในการสอนต้องรู้ให้กว้างรู้ให้ ทุกวิชายิ่งดีนะครับ ถ้าเรารู้แล้วเราก็จะสามารถที่จะผนวกมาเป็นวิชาที่เราสอนถ่ายทอดให้กับเด็กได้ และอีกอย่างก็คือในเรื่องของ กฎระเบียบ นะครับของการเป็นข้าราชการครูหรือการเป็นครูเนี่ยมันมีกฎระเบียบที่ทำให้ เป็นแนวทางในการที่เราเดินนะครับเป็นแนวทางในการปฏิบัติตนอะไรต่างๆอันไหนที่ทำได้อันไหนทำไม่ได้ กฎระเบียบใหม่ๆเราต้องรู้นะครับเราต้องเรียนรู้นะครับโดยเฉพาะปัจจุบันนี้การที่จะเป็นข้าราชการครูมันต้องมีการสอบแข่งขัน ในเรื่องของกฎระเบียบ พระราชบัญญัติอะไรต่างๆนะครับเราต้องรู้ เพื่อที่จะ เป็นเกราะป้องกันตัวเอง จะไม่ให้ทำหรือต้องให้ทำ นะครับ นะ พอเรารู้ตรงนี้เสร็จนะครับเราก็จะสามารถที่จะ ประกอบวิชาชีพที่เราชอบเราศรัทธานี้ได้
ค่ะและคำถามถัดไปนะคะครูมีแนวทางในการปฏิบัติตนอย่างไรคะในการนำ จรรยาบรรณวิชาชีพครู มาปรับใช้กับนักศึกษาค่ะ
จรรยาบรรณวิชาชีพครูนะครับมันเป็น สิ่งที่ต้องมี อันดับแรกก็คือการศึกษา ศึกษาก่อนว่าจรรยาบรรณมีกี่ข้อนะ จรรยาบรรณวิชาชีพเนี่ยเขาจะเอามาจาก มาตรฐานวิชาชีพ การปฏิบัติตน แล้วก็จะแตกย่อยออกมาอีกเป็นจรรยาบรรณ9ข้อ นะครับ ซึ่งจรรยาบรรณวิชาชีพเนี่ยสำคัญที่สุดก็คือในเรื่องของ จรรยาบรรณด้านตนเอง ซึ่งถ้าเราดีแล้วเนี่ยไอ้ตัวอื่นมันก็จะตามมานะครับ จรรยาบรรณวิชาชีพ จรรยาบรรณต่อ ผู้เรียนจรรยาบรรณต่อผู้ร่วมวิชาชีพจรรยาบรรณต่อ ผู้ที่ มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาของโรงเรียนเนี่ย ซึ่งตรงนี้เรา มันเป็นสิ่งสำคัญอยู่ด้วยกัน แต่ว่าจรรยาบรรณวิชาชีพต่อตนเองเนี่ยจะสำคัญที่สุด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการศึกษาระเบียบการศึกษาในเรื่องของ เนื้อหาวิชาต่างๆนะครับ แล้วก็สำคัญก็คือ การเอาความรู้ทุกอย่างเนี่ย นะมาใช้กับตัวเองนะครับมาใช้กับผู้เรียน
ค่ะและสุขภาวะทางกายนะคะของครูนำไปพัฒนาผู้เรียน ในแนวพัฒนายังไงบ้างคะ
สุขภาวะ ถ้าพูดถึงการออกกำลังกายนะครับสุขภาวะเนี่ย ต้องชอบก่อนเราต้องทำเป็นตัวอย่างก่อนนะครับ ถ้าเราไปทำเป็นตัวอย่างปุ๊บเนี่ยผู้เรียนโดยเฉพาะเด็กๆเนี่ยเขาก็ต้องเขาจะต้องดูเราเป็นตัวอย่างอยู่แล้วครับ สำคัญคือทำให้เขาดูก่อน นะทำให้เขา ดูสิ่งที่เขาทำ ถ้าเขาทำไม่ถูกก็ค่อยปรับนะครับนะเป็นตัวอย่างที่ดีพาเขาเล่น เด็กๆเนี่ยชอบในการเล่นนะครับโดยธรรมชาติ เราก็ต้องพาเขาเล่น นะครับแล้วก็ ในการเล่นเราก็ต้องเสริมในเรื่องของความรู้การปฏิบัติตนสุขภาวะ การดูแลร่างกายการดูแลความสะอาดอะไรต่างๆมันก็จะตามมานะครับ เมื่อเล่นเสร็จแล้วต้องทำยังไง มันจะมีขั้นตอน ซึ่งเราก็ต้องทำเป็นตัวอย่างก่อนนะทำเป็นตัวอย่างเสร็จบอกเขา แล้วก็ดู สิ่งที่เขาทำว่าถูกไหมถ้าไม่ถูกก็ต้องบอกต้องแก้ไขตอนนั้นนะครับณตอนนั้น แล้วก็ดูเขาปฏิบัติต่อ
สำหรับคำถามนะคะ ก็ได้ถามท่านอาจารย์ไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะขอขอบคุณท่านอาจารย์มากๆ
ครับ